สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ แอ่วเจียงใหม่ episode ที่ 7 นะคะ กับ 3 ตลาดท้องถิ่นที่ต้องห้ามพลาดนะคะ ก็คือบ้านข้างวัด กาดหลวง กาดฉำฉานะคะ แล้วก็เพื่อที่จะไปซื้อของฝากนะคะ กลับมาให้คนที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทานกันที่กรุงเทพนะคะ ก่อนกลับเราไปแวะกันที่ The Baristro at Ping River ด้วยค่ะ ดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง ไลฟ์สไตล์ แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของทริปเชียงใหม่นะคะ เราจะ บินกลับกรุงเทพใน flight ดึกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีเวลาทั้งวันนะคะ ในการเที่ยวก็เราขอเริ่มเที่ยวตั้งแต่เช้านะคะ ด้วยที่วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ก็จะไปเริ่มกันที่บ้านข้างวัดนะคะ ซึ่งเป็น community mall นะคะ ต้องบอกว่า สไตล์บ้านๆนะคะ เป็นการเดินเล่นช้อปปิ้งในบรรยากาศแบบบ้านๆนะเชียงใหม่นั่นเอง ปกติแล้วตัวบริเวณที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ถ้าเรามาที่เช้าวันอาทิตย์นะคะ ตรงนี้จะเป็น Morning Market นะคะ ซึ่งจะมีอาหารมีขนมออกมาขายเต็มเลยนะคะ แต่วันนี้เรามาเป็นเช้าวันเสาร์ก็จะไม่มี Morning Market นั่นเองนะคะ แต่ก็จะมีร้านค้าที่เป็นร้านที่เปิดเป็นปกติอยู่ที่นี่นะคะ โดยที่บ้านข้างวัดเนี่ยค่ะ เป็น Community Mall สไตล์พื้นเมืองนะคะ ตั้งอยู่ในซอยวัดอุโมงค์นะคะ โดยมี เจ้าของชื่อคุณบิ๊กนะคะ เป็นผู้ออกแบบแล้วก็เป็นเจ้าของโครงการนะคะ จากแนวความคิดที่ต้องการสร้างชุมชนที่มีวิถีชีวิต มีปฏิสัมพันธ์ของคนในชุมชน คล้ายกับการอยู่ร่วมกันของผู้คนในสมัยก่อนนะคะ มีการพึ่งพาอาศัยกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดูแลกันและกัน ภายใต้การออกแบบที่อยู่อาศัยที่รายล้อมด้วยธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าสร้างชุมชนขึ้นมานั่นเองนะคะ จากภาพที่เราเห็นนะคะ ก็จะ มี theater นะคะ คือถ้ามีการแสดงเนี่ยค่ะ ก็จะแสดงอยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะ คนก็จะมานั่งชมกัน นี่ก็จะเป็นลักษณะของที่เป็น handcraft ร้านค้าต่างๆที่เปิดในวันเสาร์เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นร้านที่เปิดเป็นปกติทุกวันนะคะ ที่บ้านข้างวัดโครงการนี้ค่ะ จะปิด อาทิตย์หนึ่งค่ะ จะปิด1วันนะคะ คือปิดวันจันทร์ เพราะฉะนั้นสำหรับทริปนี้ค่ะ เนื่องจากเรามาวันธรรมดาแล้วจะกลับที่วันเสาร์ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาบ้านข้างวัดในวันเสาร์นะคะ ปกติเราจะมาที่นี่ในเช้าวันอาทิตย์นะคะ เพื่อจะได้มีการทานของอร่อยๆกัน แต่วันนี้ไม่มีนะคะ ก็จะมีโรงประลอง มีเขาเรียกว่าแกลเลอรี่ข้างวัดนะคะ มีหลายๆร้านนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ามาครั้งนี้ค่ะ เนื่องจากเป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะ ก็หลายๆร้านก็ไม่ได้เปิดให้เรา เรียกว่าไม่ได้เปิดบริการตามปกตินะคะ อันนี้ก็จะจากข้างหน้ามาก็จะเห็นว่าการเปิดร้านเนี่ยไม่ได้ เปิดน้อยลงมากนะคะ ตัวแกลเลอรี่ข้างวัดสินค้าก็น้อยลงนะคะ ข้างในนะคะ ถ้าเราเปิดเข้าไปข้างในจะเป็นห้องแอร์นะคะ สามารถเข้าไปดู งานศิลป์ต่างๆได้แล้วเขาก็ขายด้วยนะคะ เราไม่ได้มาเชียงใหม่กันน่าจะเกือบปีนะคะ ด้านนี้ครั้งที่แล้วที่เรามาเนี่ยยังไม่เปิดนะคะ แต่ตอนนี้น้องเขาเปิดก็เป็นร้านขายพวก handcraft พวกกระเป๋าถักกระเป๋าสานต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเขาเรียกว่าปองมาเช่นะคะ ร้านชอบทำ อันนี้จะเป็นร้านนี้จะเป็นคาเฟ่นะคะ เป็น library ก็จะเป็นร้านที่ต้องบอกว่าสโคนร้านนี้อร่อยนะคะ ในอดีตเราแวะมาทานกัน ก็จะต้องบอกว่าเกือบทุกครั้งที่เรามาที่นี่นะคะ เขาจะมีเวิร์กช็อปที่เป็นเซรามิกเวิร์กช็อปมีทำกาแฟมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวเช้าเนี่ยค่ะ เรากำลังจะเดินไปหาว่าอาหารเช้าเราจะทานที่ไหนกัน เพราะตอนแรกคิดว่าเขาจะมี Morning Market นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นเวิร์กช็อปทำร้านที่ทำพวกหนังนะคะ คุณ Juth ชอบมากร้านนี้ แล้วก็จะมีพวกผ้าย้อมอะไรต่างๆค่ะ แต่นี่เราจะเดินเข้าไปในร้านที่เราซื้อของเขาเป็นประจำนะคะ ก็คือร้านที่ชื่อว่า Kee Sa lak นะคะ Kee Sa lak นะคะ ขายพวกหินนะคะ เป็น art and และเป็น jewelry art and stone นะคะ สามารถติดตาม Instagram ของเจ้าของร้านได้นะคะ ที่ @ Kee Sa lak เลยนะคะ พี่เขาขายอยู่ที่ Easy ด้วยนะคะ แล้วเราก็มานี่ค่ะร้านที่เราจะทานอาหารเช้ากันก็คือ The Old Chiang Mai Cafe and Espresso Bar นะคะ ก็จะมีเมนูค่ะ ร้านนี้คอนเซปต์การตกแต่งร้านก็จะประมาณว่าบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ก็จะมีภาพที่ผนังว่ามีจอมพลต่างๆ มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถไปนั่งดูแล้วก็มันบอกเล่าเรื่องราวต่างๆไว้ได้ค่ะ จากเมนูนะคะเราสั่งเป็น breakfast ไปนะคะ ก็ระหว่างรอเดี๋ยวจะให้ชมกันนะคะ ว่าบรรยากาศภายในร้านเป็นอย่างไรบ้างค่ะ น้ำส้มสดนะคะ สดมากๆ ก็คือคั้นสดๆมาให้ทานเลยนะคะ โดยที่สังเกตได้นะคะว่าหลอดเนี่ยค่ะไม่ใช่หลอดพลาสติกนะคะ แต่เป็นหลอดที่สามารถละลายไปได้กับน้ำนะคะ ก็คือคงคอนเซปต์ของการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ คนทำนะคะ หรือครัวจะอยู่ด้านล่างนะคะ ที่เราแอบดูก็คือน้องเขาก็คั้นน้ำส้มสดๆตรงนั้นให้เราดูให้เราเลยนะคะ แล้วนะคะสำหรับอาหารเช้าของเราเป็น Continental Breakfast นะคะ หรือ Full English Breakfast นั่นเองนะคะ ก็จะมีไข่ดาวนะคะ ไส้กรอกหรือ sausage นะคะ แล้วก็มีขนมปังกับเนยมานะคะ แล้วก็มีเบคอนมีแฮมมานะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆนะคะ ในชามนั้นน่ะเป็นสลัดที่เป็นสลัดมะเขือเทศนะคะ ตอนแรกคิดว่ามะเขือเทศกลัวจะเหม็นเขียวนะคะ แต่ลองทานไปแล้วอะทานได้ทั้งถ้วยเลยนะ เป็นมะเขือเทศราชินีนะคะ อร่อยมากๆค่ะ หลังจากที่ทานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปเดินต่อนะคะว่าที่บ้านข้างวัดมีอะไรอีกบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน Knot นะคะอยู่ที่บ้านข้างวัดนะคะ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะวันนี้ไม่มีตลาดข้างหน้านะคะ เพราะเนื่องจากช่วงโควิดเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะว่ามีอะไรบ้างตอนนี้เราเดินมาถึงข้างในสุดแล้วนะคะก็จะมีร้าน Mainiji อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ เหมือนจะไม่ใช่ Mainiji แล้วเลย เป็นลูกเล็ก ค่ะคอตเทจ แล้วก็จะมีที่เขาขายต่างๆนี่เป็นภาชนะ มีทั้งอบเชย
ก็ตรงนี้นะคะ ถ้าเทียบกับเมื่อปีที่แล้วนะ ยังไม่มีร้านคาเฟ่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่มีเวิร์กช็อปตรงนี้ เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอบเชยคาเฟ่ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ เพิ่งเปิดไม่นานนะคะ เขาบอกว่าเป็น Original Homemade นะคะ แล้วก็ Banoffee Pie อร่อยที่สุดนะคะ ต้องมาลองชิม เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเข้าไปชิม Banoffee Pie ที่ร้านนี้กันค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะตกแต่งแบบบ้านๆนิดนึงนะคะ ก็เหมือนอยู่ในบ้านตัวเอง ก็เหมือนเอาเฟอร์นิเจอร์เก่าของที่ร้านที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมาวางรวมกันนะคะ แต่ก็จะเป็นการบรรยากาศที่นั่งสบายๆชิลๆนะคะ ไม่ได้มีแอร์เนาะ สิ่งที่เราสั่งมาวันนี้แน่นอนค่ะ ก็คือ banoffee pie ที่ แนะนำเป็นเมนูแนะนำเมนูเด็ดนะคะ จะสังเกตว่ากล้วยเนี่ยเป็นกล้วยเลยนะคะ เป็นชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ base เป็นเหมือนคล้ายๆบิสกิตนะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นครีมนะคะ แล้วก็มีกล้วยเนี่ยจะฉ่ำด้วยคาราเมล แล้วก็ช็อกโกแลตมากๆนะคะ อร่อยมากจริง อร่อยสมที่เขาโฆษณาไว้เลยค่ะ จากคุณ Juth เขาอิ่มนะคะ เขาก็จะไม่กินกับเรานะคะ แต่ก็จะมีชิมบ้างนั่นเองค่ะ แล้วสำหรับ Knot นะคะ ก็สั่ง cold brew นะคะ ซึ่งเป็น ขวดนะคะ ก็เขาจะมีน้องเขาจะแนะนำนะคะ บาริสต้าก็แนะนำว่า signature ของที่ร้านเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น signature ของที่ร้านนะคะ แต่เลือกแบบที่เป็นคั่วกลางนะคะ ก็คือไม่เปรี้ยวมากนะคะ ก็จะมาในรูปแบบที่เป็นขวดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ใส่กับก็เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำแข็ง แล้วก็ตกแต่งด้วย ดอกไม้มานะคะ แล้วก็เสียบด้วย cinnamon นะคะ นะคะ เขาจะมีน้ำเชื่อมแยกมาให้ต่างหากนะคะ แต่ว่าเราไม่ทานน้ำเชื่อมนะคะ แต่ว่าเวลาเปิดขวดแล้วเทลงมาเนี่ยค่ะ มันก็จะเทลำบากนิดนึงนะคะ ในช่วงแรกก็จะมีการหกบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาทานระวังตอนเทดีๆนะคะ จะบอกว่าเมื่อเราชิมแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ชิมนะคะ ก็เอา cinnamon นะคะ คนนะคะ มันจะทำให้กาแฟมีกลิ่น cinnamon นิดนึงนะคะ เพิ่ม spice แล้วก็เพิ่มรสชาติให้กับกาแฟนั่นเองค่ะ นั้นนะคะ เมื่ออิ่มแล้วเราก็เดินกลับออกมานะคะ ก็มาที่ร้าน Note a Book นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ขาย โน้ตบุ๊กนะคะ หรือสมุดบันทึกนั่นเองค่ะ แต่เป็นสมุดที่เขาเอา เขาเรียกว่าปกทำจากหนังสือมือสองนะคะ แล้วก็มา binding หรือเข้าเล่ม เป็นสมุดที่เราสามารถก็คือเป็น journal นั่นเองนะคะ เอาไปจดบันทึกที่ต่างๆได้ค่ะ ต้องบอกว่าทุกครั้งที่น็อตมาที่นี่นะคะ เราก็จะได้ของกลับไปเสมอนะคะ ก็จะเป็นสมุดบันทึกรูประเรื่องราวต่างๆนะคะ ก็คือเป็นสมุดเปล่านะคะ แต่ข้างหน้าปกเนี่ยจะต้องบอกว่า1เล่มมีเล่มเดียวเท่านั้นในโลกนี้ เพราะว่าเป็นกระดาษรีไซเคิลนะคะ แล้วก็เอามาทำนั่นเองค่ะ แล้วเราก็สามารถสั่ง ออเดอร์ให้น้องเขาสามารถสแตมป์ชื่อเราได้นะคะ ก็คือทำเป็นเรียกว่า personalize นั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าครั้งนี้เราได้อะไรกลับไปนะคะ ถ้าใครมีเวลานะคะแล้วอยากเรียนรู้วิธีการเข้าเล่มหรือเย็บสมุดนะคะ ก็สามารถมาสมัครเรียนได้นะคะเขาจะมีเวิร์กช็อปนะคะ สามารถ walk in ได้เลยนะคะ แต่ก่อนอาจจะต้องนัดมาเนาะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ อันนี้น้องกำลังสแตมป์ชื่อคุณ Juth ให้อยู่นะคะ จากนั้นนะคะก็ยังไม่ออกจากบ้านข้างวัดนะคะ เราก็เข้าไปซื้อของที่ระลึกที่ร้านสุดท้ายนะคะ ต้องบอกว่าทุกครั้งที่เรามาที่นี่นะคะ เราจะต้องได้ถ้าไม่ใช่สติกเกอร์ก็ต้องเป็นเสื้อยืดกลับไปค่ะ เป็นลายที่เจ้าของร้านเขาวาดเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะ ก็จะเป็น handcraft แล้วก็ดีไซน์นะคะ ค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวร้านนี้ค่ะเขาไม่ได้ขายต้นไม้นะคะ แต่เสน่ห์นางพิมพ์ที่นี่เยอะมากแล้วก็สวยมากนะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะไปต่อกันที่ โหลงฮิวค่าวนะคะ หรือฉำฉา Market นั่นเองค่ะ โซนนี้นะคะหรือฉำฉา Market เนี่ยค่ะจะอยู่นอกเมืองออกมานิดนึงนะคะ อยู่ตรงร้านมานีมีข้าวนะคะ ก็จะบอกว่าเป็นร้านอาหารเป็น rice base เนาะที่อร่อยมากๆนะคะ ถ้าใครมีเวลาก็มาชิมกันได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้เราตั้งใจจะมาเดินซื้อ ปลานะคะ เป็นปลาเย็บอะค่ะ เป็นเขาเรียกว่าพวงกุญแจรูปปลานะคะ แต่เชื่อไหมว่าไม่ได้ค่ะ ครั้งที่แล้วทุกครั้งที่มาคือมีนะคะ แต่ครั้งนี้ไม่มีนะคะ แต่ที่แน่ๆเราได้จากที่นี่ทุกครั้งก็คือเสื้อมัดย้อมนะคะ หมู่บ้านโหลงฮิวค่าวหรือฉำฉา Market นะคะ โซนนี้จะมีของเรียกว่าพวกที่เป็น indigo หรือผ้ามัดย้อม ที่ค่อนข้างขึ้นชื่อนะคะ แล้วราคาไม่แพงนะคะ ก็คือผ้ามัดย้อมที่เราซื้อส่วนใหญ่จะเป็นการซื้อจากที่นี่เกือบตลอดเลยนะคะ จากร้านนี้เลยค่ะ อันดามันมัดย้อมนะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แล้วก็ตรงนี้คือโซนข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นฉำฉา Market ก็จะมีเนี่ยค่ะ ร้านนี้คือร้านที่เราซื้อเป็นประจำก็คือจะเป็นปลอกคอสำหรับอินดี้และก็มัฟฟินนะคะ ก็จะมีพิซซ่า มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราเป็นงาน craft งานที่ ชาวบ้านแถวนี้ค่ะ เขาทำขึ้นมานะคะ เป็นงาน handcraft ทั้งหมด แล้วก็เอามาขายนะคะ แต่ที่ตลาดเนี้ยค่ะ ฉำฉา Market เนี่ย สินค้าราคาเนี่ยจะสูงกว่าราคาที่เป็นถนนคนเดินนิดนึงนะคะ แต่ความหลากหลายหรือคุณภาพของสินค้าที่เอามาขายเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ในจัดว่าเกรดก็จะดีกว่าที่ถนนคนเดินนะคะ ที่ถนนคนเดินที่ท่าแพหรือวัวลายเนี่ยค่ะ เราอาจจะต้องเลือกเอาว่าร้านนี้ขายแพงร้านนี้ขายของถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในตลาดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นราคาที่กลางๆขึ้นถึงสูงนะคะ แต่งานคือเป็นงานคราฟต์จริงๆ งานดีไซน์จริงๆค่ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ เมื่อมาถึงอันนี้นะคะ ก็คือกล้วยทับนั่นเองนะคะ กล้วยปิ้งนะคะ ร้านนี้อร่อยมาก ถ้าใครแวะมาอย่าลืมทานกันนะคะ อยู่ด้านหน้าของตลาดฉำฉาเลยนะคะ น้ำเงี้ยวร้านนี้ก็อร่อยค่ะ จากตลาดกาดฉำฉาหรือฉำฉา Market นะคะ เราจะขับรถกันเข้าไปในเมืองนะคะ ก็คือเพื่อไปซื้อของฝากที่กาดหลวงหรือตลาดวโรรสนะคะ โดยที่เราจะเข้าไปจอดรถตรงข้างหลังของตลาดต้นลำไยนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะหาที่จอดรถตรงไหนเนี่ยค่ะ ถ้าเข้ามาในซอยขับตกเลยกาดหลวงมานิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็จะเจอซอยแรกที่เป็นตลาดผ้านะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปค่ะ สุดซอยจะมีที่จอดรถอยู่นะคะ คิดแค่ 20 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตลาดต้นลำไยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆกาดหลวงนะคะ แต่คนละฝั่งกันเท่านั้นเองนะคะ ฝั่งเนี้ยจะมีของตลาดสด มีของเขาเรียกว่าเป็นตลาดผ้าของฝาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ร้านที่เราจะเป้าหมายของเราจะอยู่ที่กาดหลวงนะคะ ฝั่งที่เป็นตลาดวโรรสนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเดินข้ามถนนไปนะคะ เราจะให้ชมบรรยากาศกันนะคะ ว่ากาด ต้นลำไยวันนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็กาดหลวงเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ต้องบอกว่า เนื่องจากไม่มีคนจีนเนาะ ไม่มีคนต่างชาติ ไม่มีนักท่องเที่ยว ก็จะเป็นคนโลคอลนะคะ กาดก็จะเงียบเหงามากๆเลยนะคะ ก็ลองดูนะคะ แทบไม่มีคนเดินเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามถนนกันแล้วนะคะ ไปที่กาดวโรรสนะคะ ก็จะยังเห็นนะคะว่าแถวนี้ยังมีสามล้ออยู่นะคะ ซึ่งคนเชียงใหม่ก็ยังใช้บริการกันอยู่นะคะ สังเกตนะคะ สองข้างทางนี่คือมีตั้งแต่ริมถนนด้านฝั่งที่เป็นร้านทองนะคะ ก็คือในกาดหลวงเนี่ยค่ะ ก็จะมีของขายเกือบทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดชั้นในมีผ้าเมือง เสื้อผ้าเมือง เสื้อผ้า เสื้อยืดกางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ย กางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยนะคะ เหมือนต้องบอกว่าไปตลาดนัดก็จะคล้ายๆกันเนาะ แล้วก็ราคาเนี่ยค่ะ ชุดละ100กว่าบาทเนี่ยค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ของฝากค่ะ น้องแนะนำเลยนะคะว่ามาหา ซื้อได้ที่เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีที่กาดหลวงนะคะ แล้วจริงๆกาดหลวงมีชั้น2ด้วยนะคะ ชั้น2ก็จะขายของที่เป็นเรียกว่าของฝากที่เป็นพวกผ้าต่างๆนะคะ รวมถึงมีชั้น2ฝั่งกาดต้นลำไยอะค่ะ มีร้านขายผ้าไหมแพรวาด้วยนะคะ จะเข้ากาดหลวงนะคะ ก็จะต้องเช็คอินก่อนนะคะ ก็จะมีการตรวจแล้วก็มีสแกนอุณหภูมินะคะ
ที่คนเยอะๆคือร้านหมูดำรงนะคะ แต่วันนี้เราจะไปซื้อแหนมบุญศรี คนเยอะเหมือนกันนะ 2 โล
เราต้องคิดก่อนว่าเราจะฝากใครจะได้ฝากทีเดียว
รับร้านแหนมบุญศรีนะคะ ขอแนะนำว่าแหนมหมูทอดอร่อยมากๆนะคะ น้ำพริกหนุ่ม แคบหมู ไส้อั่ว และข้าวเหนียวนะคะ เป็นสิ่งที่ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะซื้อไปฝากและซื้อไปกินกลางวันนี้ด้วยค่ะ
ของฝากเพื่อนไม่ต้องเอาข้าวเหนียวหรอกเนาะ
ไม่แต่ไม่มีข้าวเหนียวไปมันก็ไม่อร่อยสิ
โอ้แต่มันวันจันทร์นะ
วันจันทร์เก็บถึงไหมคะ
ไหนคะ
ถ้าเอาข้าวเหนียวไปอะค่ะ จะเอาเข้าไปเมืองกรุงเทพอะค่ะ
ถ้าใส่ตู้เย็นนี่ถึงค่ะ เป็นเดือนนู่นแหละ <laughs> แต่ถ้าไม่มีตู้เย็นนี่ ไม่ได้ค่ะ ของทุกอย่าง
แต่ถ้าขึ้นเครื่องบินไปแล้วก็ไปแช่ที่บ้าน
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็เอาออกมาอุ่นตามปกติ
งั้น
แต่ถ้าเดินทางไส้อั่วนี่ก็2
งั้นเอา
วันได้นอกตู้เย็น
ค่ะ
ข้าวเหนียวได้ แต่ถ้านานกว่านั้นก็ไม่อร่อยเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เอา ข้าวเหนียว ครึ่งกิโล2ถุงค่ะ
ข้าวเหนียวครึ่งโลสอง
ครึ่งโลเยอะไหมขนาดนี้เนาะ
เดี๋ยวดูนะ
นี่เราเที่ยวด้วยกัน
ใช่ หนูมีเราเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ
จากครึ่งโล
แล้วก็
มีอะไรเพิ่มคะ
ข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียว
แล้วก็ไส้อั่วค่ะ
ครึ่งกิโลสองเนาะ
ค่ะเดี๋ยวทำเป็น2แพ็คอะค่ะ2ชุดเลย
ค่ะได้ค่ะ
ที่ปกติก็จะมีไส้อั่วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำพริกหนุ่มค่ะ
พี่ปุ้มเอาไส้อั่วมาสองมาเอาโลนึงมาตามนั่น2 โล
เราก็ได้ชาผักเชียงดากลับมาด้วยนะคะสำหรับคนที่ ต้องการลดน้ำตาลในเลือดหรือแก้โรคเบาหวานนะคะก็ซื้อที่แหนมบุญศรีเหมือนกันนะคะซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็กลับมานั่งทานอาหารกลางวันซึ่งเป็นข้าวเหนียวกับแหนมแล้วก็น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกไส้อั่วนั่นเองนะคะ เป็นอาหารกลางวันแล้วก็เก็บของแพ็คของแล้วก็เช็คเอาท์ค่ะหลังจากเช็คเอาท์นะคะเราก็จะไปแวะทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟนะคะเป็นลูกชิ้นปลานะคะของเฮียชัยค่ะซึ่งอยู่ตรง night market นั่นเองนะคะจริงๆเดินออกจาก เลอเมริเดียนไปเลี้ยวซ้ายนะคะตรงไปเรื่อยๆอยู่ซ้ายมือเลยค่ะไม่ไกลค่ะ อร่อยมากๆนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาที่อร่อยจริงๆแนะนำนะคะราคาไม่แพงด้วยค่ะนอกจากร้านนี้แล้วนะคะจริงๆเรายังมีไปกินก๋วยเตี๋ยวที่เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวตำลึงที่นิมมานซอย1ด้วยนะคะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูกันค่ะเดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะคะหลังจากที่เราขับรถออกจากโรงแรมนะคะ ระหว่างทางไปสนามบินนะคะเราก็ไปแวะกันที่ The Baristro at Ping River นะคะซึ่งเป็นร้านคาเฟ่สไตล์แบบเรียกว่าอยู่ริมแม่น้ำปิงเลยนะคะร้านนี้ค่ะเอาเป็นการเอาบ้านเก่ามาตกแต่งแล้วก็รีโนเวทใหม่เพื่อเป็นคาเฟ่นะครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะคะแต่สำหรับ
น็อตมาที่นี่
บาริสโตนะคะครั้งแรกที่เราไปแวะเขาจะมีสาขาอยู่ที่นิมมานเหมินด้วยนะคะร้านนั้นจะชื่อบาริโซเทลนะคะซึ่งเป็นโฮสเทลด้วยนะคะ ต้องบอกว่าชาเขาอร่อยนะคะจะมีเมนู signature อยู่กาแฟเขาก็อร่อยนะคะแล้วก็ขนม อร่อยจริงๆวันนี้เราเลือกเมนูเด็ดของเขา3ต้องบอกว่าขนม1อย่างแล้วก็เครื่องดื่ม2อย่าง ที่จะเอามาให้ชมกันนะคะก็คือเป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่ควรพลาดนะคะสำหรับการมาเชียงใหม่ ต้องลองค่ะซึ่งครั้งนี้ค่ะ นี่อันนี้คือโซนที่เป็นโซนที่มาสั่งออเดอร์สินค้านะคะก็คือให้มาดูเมนูที่เคาน์เตอร์ค่ะแล้วก็สั่ง เสร็จแล้วเรารอรับ เครื่องดื่มแล้วก็อาหารไปนะคะ แล้วก็ไปนั่งอีกตึกหนึ่งค่ะสามารถนั่งที่นี่ก็ได้หรือนั่งอีกตึกหนึ่งก็ได้ค่ะอีกตึกหนึ่งจะเป็นโซนที่เปิดออกไปแล้วเป็นแม่น้ำค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปนั่งตรงนั้นนะคะอันนี้เป็นของเรานะคะก็จะเป็นคาราเมล เห็นไหมคะ คาราเมล จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะคะ แต่เป็นชีสเค้กนะคะ แล้วก็อันนี้ของเราจะเป็น coconut มัทฉะ ก็คือเป็นน้ำมะพร้าวใส่ชาเขียวนะคะ แล้วก็อีกแก้วหนึ่งอันนี้เด็ดจริงๆก็คือชาไทยนะคะ เราเห็นกันใน Instagram หรือ ยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะคะ ก็จะมาที่นี่ Baristro at Ping River เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะมาถ่ายรูปกับริมแม่น้ำนะคะ ซึ่งเราสามารถสั่งเครื่องดื่ม แล้วก็มานั่งทานริมแม่น้ำได้นะคะ วันนี้เรามาตอนเย็นนะคะ ก็จะแดดร่มลมตก ก็จะออกมานั่ง สามารถนั่งออกมานั่งตรงนี้ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Trips in My Memory ด้วยนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ Chiangmai International Airport นะคะ กำลังจะกลับกรุงเทพแล้ว เป็นทริปสั้นๆนะคะ 3 วัน 3 คืนนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับไปตัดคลิปให้ดูกันนะคะ ตอนนี้ก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ flight ไทยสมายเหมือนเดิมนะคะ นั่ง Economy Class นะคะ วันนี้เหมือนเดิมเช่นกัน ก็นี้เป็นบรรยากาศของ Chiangmai Airport สนามบินที่ Chiangmai ค่ะ ก็ค่อนข้างเงียบเหงาพอสมควรนะ มีแต่ flight ที่เป็น domestic flight นะคะ ร้านบางร้านก็ปิดนะ กำลังจะกลับบ้านแล้วนะ So we are waiting for our flight from Chiang Mai International Airport to Suvarnabhumi Airport with JJ. He's gonna go back with us, and inside this bag we have Meridians to go back with us too. See you in Bangkok.
พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไป
เรากำลังจะไป
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ Airport
ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมายเลข 6 โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมาย